สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปาล์มและสวัสดีเจ้าของสำหรับแมวตัวนี้เป็นแมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์ ก็เป็นพันธุ์ขนสั้นแต่ว่าขนของเขาจะหนาสลวยสวยงามไม่หลุดร่วงวันนี้ก็ มาด้วย อยากอาบน้ำหนึ่งสอง อยากทำวัคซีนเนื่องจากแมวตัวนี้ เป็นแมวที่อายุใกล้จะหนึ่งขวบแล้วแต่ว่าวัคซีนได้เพียงแค่เป็นวัคซีนรวมแมวเข็มเดียว ซึ่งตามปกติแล้วถ้าแมวโตขนาดนี้ต้องได้รับพวกวัคซีนที่เป็นวัคซีนรวมแมวสองเข็มวัคซีน พิษสุนัขบ้าและก็วัคซีนที่แนะนำวัคซีนที่แนะนำก็จะเป็นวัคซีนที่เจาะเลือดแล้วก็ ถ้าไม่เป็นเชื้อนั้นก็ค่อยตรวจเป็นวัคซีนอะไรคะสำหรับตัวที่ต้องเจาะเลือดแล้วค่อยตรวจเป็นตัวติดเชื้อไวรัสใช่ไหมคะ
ก็วัคซีนก็จะมีหัดหวัดแมวลิวคีเมีย แล้วก็พิษสุนัขบ้านะคะ เป็นวัคซีนหลักๆของน้องแมวค่ะ โดยที่โรคลิวคีเมียจำเป็นจะต้องตรวจเลือดก่อนการทำวัคซีนนะคะ อาจจะทำ เจาะทำการเจาะทุกครั้งหรือว่าทุกปีที่มาฉีดวัคซีนก็ได้ หากว่าในระหว่างปีของเขามีโอกาสไปโดนแมวข้างนอกกัดนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะติดเชื้อพวกนี้อยู่นะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดน้องแมวตัวไหนมีโรคไวรัสลิวคีเมียอยู่ในร่างกายอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนลิวคีเมียเพิ่มเติมค่ะ ก็สำหรับน้องคนนี้ก็ตรวจสุขภาพเลยครบเซตนะคะ ดูตัวไวรัสก็พบว่าเป็น negative ทั้งหมด ก็เลยทำการฉีดวัคซีนได้ทุกโรคนะคะ ทั้งหัดหวัดแมว ลิวคีเมีย แล้วก็พิษสุนัขบ้า ทั้งถ่ายพยาธิหยอดยาป้องกันเห็บหมัด พยาธิหนอนหัวใจ ป้องกันปรสิตภายนอกภายในค่ะ ก็ได้ทำครบเซตเลย พวกเวชศาสตร์ป้องกันนะคะ เดี๋ยวเจ้าของแจ้งว่าเดือนหน้าจะมาทำหมันอีกทีนึง เพราะว่าอายุใกล้หนึ่งขวบแล้วค่ะ
ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นแมวที่ได้มาใหม่ก็ ไม่เจ้าของยังไม่ยังไม่เคยอาบน้ำเอง วันนี้ก็เหมือนกับอาบน้ำเพื่อทำวัคซีนแล้วก็เพื่อ ตรวจสุขภาพไปเพราะว่าเพิ่งได้มาตอนโตก็คือตอนนี้เพิ่งเลี้ยงได้อายุสองสัปดาห์ก็เป็นถือว่าเจ้าของก็ใหม่กับเขาแล้วเขาก็ใหม่กับเจ้าของแต่ว่า แมวตัวนี้เป็นโชคดีที่เขาเป็นเป็นแมวที่นิสัยค่อนข้างที่จะดีมากๆอ่าเราจะดูได้อย่างไรว่าแมวนิสัยดี ก็ถ้าเป็นเรื่องของการอาบน้ำก็คือ แมวกับน้ำปกติก็จะไม่ชอบ อยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ก็คือไม่ถึงกับอ่า เต็มใจที่จะไปอาบเองแต่ว่าก็ยอมให้เรา เอาน้ำใส่ตัวแล้วก็ฟอกแชมพูได้ไม่กระโดดไม่ปีนป่าย แต่ก็หนีเป็นเรื่องของ แมวซึ่งไม่ชอบน้ำอยู่แล้วก็เป็นปกติแต่ว่าตัวนี้ก็อาบน้ำได้ก็เป็นการอาบน้ำก่อนทำวัคซีนกับคุณหมอ แล้วก็มาเจาะเลือด ตัวที่จะฉีดวัคซีนก็ตรวจเลือดผลตรวจออกมาก็ ปกติสามารถที่จะไม่มีเชื้อโรคในร่างกายก็สามารถฉีดวัคซีนตัวนี้เพื่อป้องกันโรคนั้นได้ สำหรับ วัคซีนวันนี้ก็จะเป็นวัคซีนสองตัวที่คุณหมอเลือกฉีดให้ ก็มีการป้อนยาถ่ายพยาธิสำหรับตัวนี้ก็ป้อนยากินได้ง่ายแล้วก็อาจจะมีเรื่องของความเครียดใช่ไหมคะทำให้แมวแบบปากอักเสบเหงือกอักเสบ
อ๋อใช่ค่ะหรือรวมทั้งการให้อาหารแข็งๆอยู่ตลอดซึ่งเจ้าของแจ้งว่าตอนนี้ให้เป็นอาหารเม็ดตลอดนะคะก็เลยอาจจะทำให้การบดเคี้ยวของเขาเนี่ยมันก็มีแรงกระแทกไปสู่เหงือกของเขานะคะรวมทั้งอาจจะมีความเครียดอะไรพวกนี้ก็ทำให้เหงือกอักเสบได้เช่นกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะให้พวกยาลดอักเสบลด บวมแดงไปทานสัก สองถึงสาม วัน หลังจากนั้นก็ค่อยมาดูอาการกันอีกทีนะคะถ้าเกิดเดือนหน้ายังไม่หายก็ค่อยมาฉีดยาฆ่าเชื้อเพิ่มเติมเพื่อช่วยในการคุมการติดเชื้อของอ่าช่องปากเหงือกต่างๆค่ะ
สำหรับ การ จับหรือว่าการให้เราตรวจให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการรักษาตัวนี้ก็เต็มสิบก็ถือว่าให้ไปเลยเก้าคะแนน
ค่ะ
สำหรับตัวนี้ก็เป็นแมวเพศผู้ เป็นตัวหนึ่งที่ถ้าสมมุติว่าจะเอาไว้ทำพันธุ์ก็เหมาะสมในเรื่องของนิสัยอุปนิสัย
อ่า
แล้วก็เรื่องของ โครงสร้างของหู
ค่ะ
ที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับหูพับแล้วก็คือมีปัญหาเรื่องหูสกปรกตัวนี้ก็คือหูตั้ง
อ่า
ก็สามารถที่จะใช้แบบทำพันธุ์ได้ถ้าเผื่อใครอยากได้พันธุ์สก็อตติชโฟลด์ก็สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยเสร็จสรรพก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตรวจสุขภาพโดยรวมตรวจเลือดหาโรคติดเชื้อแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ทำวัคซีนสำหรับเรื่องการทำวัคซีนแล้วก็ทำวัคซีน
อืม
ไป ก็เฝ้าสังเกตอาการอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งก็ตัวนี้ก็ไม่มีอาการแพ้ วัคซีนก็แสดงว่าสามารถที่จะกลับบ้านได้อย่างสบายใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านและก็ขอบคุณเจ้าของที่ไว้ใจให้ เราดูแลสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ